คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินอ่ะ
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
ฉันอยากกิน
มาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ด
Bok choy มี bok choy ไหมคะ
อ๋อ
มาม่าเผ็ด
ไม่มีหรอกหน้าด้าน
ฮะอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่หน้ามันหน้าด้านหาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอก
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตาม
เฉาก๊วยชากังราว
มาม่าเผ็ด
Bok choy
กวางตุ้งน้ำมันหอย
มาม่าเผ็ด
Bok choy
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง bok choy
I'm gay.
ลุงมี bok choy ไหมคะ
ฮะ
มี bok choy ไหมคะ
ฮะ
มี bok choy ไหมคะ
ไอ้เหี้ย
ผักกวางตุ้งอะค่ะลุง
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ทำไมมันเล็กจังอะ
ไม่ใช่หน้ามัน
หน้าด้าน
ไม่ใช่
หน้าด้าน
หน้าฝนแบบนี้มันต้องกิน
เฉาก๊วยชากังราว
ผมช็อกโกแลต
มาม่าเผ็ด
กำลังงามเลยกินอร่อยด้วย
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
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 มาม่าเผ็ด
กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งอะกวางตุ้งอะ ลุงเข้าใจหนูไหมอะ หนูจะไม่ยอมลุกจนกว่าลุงจะทำ
มาม่าเผ็ด
ให้หนู
เอ่อกล้องอยู่ตรงนี้ครับ บา
โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้ เอาละ ลุงจะทำให้
จริงนะลุง
แต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร
ได้ค่ะลุง
เอาไปเดินเร็วโอ้ไม่ดอกเอาอะไรเห็นนะนั่นเถอะ
กวางตุ้ง